สวัสดีครับพี่น้องครับ เท่บ่หมวกมื้อนี้ <laughs> มาแบบย้อนยุคครับ หมวกแบบซี่ คันประมาณจักใน 20-30 ปีที่แล้วก็สิคุ้นตากันเนาะ ซุมื้อนี้สิบ่คุ้นนะครับ หมวกแบบซี่ คือเรื่องของเรื่องก็คือสาเหตุที่ได้ใส่หมวกอันนี้มาอ้างพี่น้องบ่แม่นหยังดอกครับ เพราะว่าปีกายผม ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละครับ บ่แม่นปีกายดอก ผมไปสมัครขายของใน Shopee ก็เลยสั่งสินค้ามาขายใน Shopee ครับ หนึ่งในสินค้าของผมก็คือหมวกครับ หมวกคาวบอย หมวกคาวบอยนี่ขายดีครับ ขายดี ขายดีจนว่าเบิดก่อนหมู่นะครับ จนผมต้องไปสั่งจากจีนเข้ามาอีก สั่ง โอ้ นี่แหละครับ ปัญหามันคือสั่งจากจีนมาเนี่ย ผมต้องสั่งในเว็บของโอเตะนะครับ สั่งในเว็บโอเตะ กว่าสิมาฮอดผมเนี่ยครับ เกือบเดือนนะครับ 20 มื้อ 25 มื้อ 27 28 มื้อ เผลอๆ เป็นเดือนนะครับ ที่สิฮอดแต่ละงวดนะครับ ที่ผมสั่งมาขายหมวกคาวบอยมันเบิด มีมื้อหนึ่งผมใจฮ้ายเนาะครับ <laughs> ส่งช้าหลายก็ได้ จนผมช้าจนผมต้องปิดร้านใน Shopee ไว้เลยนะครับ เพราะว่าบ่อยากให้มีคนสั่งเข้ามา เพราะว่าผมบ่มีของให้เขา ก็เลยต้องปิดร้านไว้ ผมเห็นจักรพี่สาวผมบ่ได้ใช้ ผมก็เลยเกิดความคิดว่า เอ๊ะ กูหยิบเองก็ได้นะ หมวกก็ซื้อว่า ก็พอมีพื้นฐานนิดหน่อยนะ บ่ได้ว่าของเก่งเด้ บ่ได้ว่าหยิบผ้าหยิบหยังเก่ง บ่แม่นประเภทเย็บปักถักร้อยก็บ่แม่นสไตล์ผมด้วยล่ะ ผมใจฮ้ายก็เลยว่า ก็เลยไปบอกพี่สาว พี่สาวก็เอาไปแม่ว่าซั่น ผมก็เลยเอาจักรไปซ่อมครับ ซ่อมเบิดประมาณ 3-4 พัน เป็นจักรอุตสาหกรรมครับ จักรมอเตอร์ใหญ่ ผมก็เลยสิลองเย็บหมวกคาวบอยขายเองโดยที่บ่ต้องสั่งจากจีนนะครับ ผมใจฮ้าย นั่นส่งหลายก็ได้ บ่ทันขาย ก็เลยซ่อมจักรแล้วๆ ผมก็ไปหาเบิ่งหนังนะครับ หนังที่เขาตัดกระเป๋า ตัดหมวก ตัดหมวกคาวบอยทั้งหลายเนี่ย เขาใส่หนังประเภทใดกะ เป็นหนัง PU ว่าซั่นครับ เป็นหนัง PU ผมก็จัดการสั่งซื้อหนังเข้ามาเลยนะครับ แผ่นหนังนะ หนังที่เขาเฮ็ดเบาะ เฮ็ดพวกหุ้มเบาะ หนังที่เขาตัดกระเป๋า ตัดพวกเฮ็ดโซฟาทั้งหลายนะครับ ผมก็สั่งมา สั่งมาแล้วปัญหาพอได้หนังมานี่ ผมไอ้ตายห่า เขาหยิบกันจังได๋เนาะบาดนี่ เขาสิตัดจังได๋เนาะ มาประกอบกันจังได๋เนาะ เอาละติบาดนี่ ผมก็เลยไปค้นคว้าในเว็บไซต์ของฝรั่งนะครับ ของไทยบ่มีดอกครับ บ่ค่อยมี ไปค้นคว้าในเว็บไซต์ของฝรั่งก็เลยได้แบบมันมาครับ ทั้งได้แบบได้วิธีการประกอบ แบบมันสิเป็นเอิ้นแพทเทิร์นนะครับ แพทเทิร์น แพทเทิร์นเนี่ย ผมก็ไปโหลดแพทเทิร์นเข้ามา แพทเทิร์นคือแบบที่มาทาบตัดนั่นแหละครับ มันสิเป็น มันจะเป็นกระดาษโหลดมาแล้ว โหลดเข้ามาในคอมแล้วผมก็ไปย้ายจากคอมเข้าไปใส่ในมือถือแล้วก็ไปปริ้นมาเป็นแผ่นนะครับ แบบเนี้ย ปริ้นมาเป็นแผ่นแล้วก็ตัด ตัดตามที่เขาในกระดาษเขาบอกนะครับเนี่ย ตัดนะ ในกระดาษมันอ่อน ผมก็เลยไปเฮ็ดใส่กระดาษที่แข็งๆ จักหน่อยนะครับ เนี่ย กระดาษแข็งๆ เป็นรูปหมวกนะครับ มันจะมีหลายชิ้นนะครับ หมวกใบหนึ่งมันก็สิมีประมาณสามชิ้น สี่ชิ้นนะครับ เนี่ย มันจะเป็นรูป เป็นแพทเทิร์นนะครับ เขาไปปริ้นออกมาเป็นแผ่นแล้วเขาก็มาตัดนะครับ ตัดตามรูปทรงที่เขาขีดไว้ให้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นรูปจังซี่ เขาก็ตัดเอากรรไกรหนีบนะครับ เพื่อหยังวะติครับ ก็เพื่อเขาเอาตัวนี้นะครับ ไปทาบใส่กับแผ่นหนังเขานะครับ แล้วก็ฉีดรอบแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแล้วเราก็มาประกอบกันนะครับ คือจั่งหมวกใบนี้แหละครับ มันจะมีอยู่ทั้งเบิดอยู่สามชิ้นนะครับ เนี่ย หมวกใบนี้ก็คือกันกับใบนี้นะครับ แบบตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นผ้าครับ ตัวนี้มันเป็นหนัง ใส่แบบตัวเดียวกันครับ ทาบแล้วก็ตัดแผ่นหนังนะครับ ตามกระดาษที่เขาให้ครับ จากนั้นผมก็มาประกอบครับ มาหยิบไปแล้ว มาหยิบประกอบ <laughs> ตอนแรกอะกึกกึกกักกักก็ดอกครับ ใบที่ 7 ที่ 8 เขาอยากได้หมวกใบไหนเขาก็โหลดมาบ่ครับ โหลดแพทเทิร์นเข้ามานะครับ จากเว็บไซต์ของฝรั่งนะครับ หลายคนสิฮู้จักบ่เนาะ เนาะ กะลองทักทายเข้ามาคอมเมนต์ผมมาดู เดี๋ยวผมสิโหลดแล้วก็ส่งไปให้ แล้วก็เอาไปปริ้น ปริ้นแล้วเป็นแผ่นกระดาษ แล้วก็มาตัดคือผมนี่แหละครับ ตัดใส่ผ้าก็ได้ ถ้าสิเอาผ้า ก็เอาทาบใส่ผ้า ผ้าเศษผ้าหยังเขาก็ได้ ผ้ายีนจังซี่ก็ได้ครับ อยากได้หมวกคาวบอยจังซี่กะ นี่ผมก็ตัดเองเบิดแหละครับ บ่ว่าหมวกพวกนี้ก็คือกันในหมวกหนัง PU นะครับ หนัง PU ม้วนหนึ่งมัน 120 140 150 ประมาณเนี่ย อย่างหนาแน่ก็ประมาณ 200 จังซี่แหละครับเนี่ย หมวกพวกนี้ ด้านในก็ดีดีครับเนี่ย ผมเฮ็ดดีอยู่ อุปกรณ์พวกนี้ก็ซื้อเอาแหละครับ ซื้อในช้อปปี้ ลาซาด้า มีขายเยอะแยะ ลองเบิ่งเด้อครับ <laughs> ลองเบิ่ง ลองบ้าคือผมเบิ่ง บ่บ้าก็บ่เป็นเด้ ก็ตัดได้แล้วก็มันต้นทุนมันถืก 20-30 บาทนึงต่อใบหนึ่งนะครับ เขาขายกัน 200 300 มันได้บาทเนี่ย ขายในช้อปปี้ ลาซาด้า พวกหมวกคาวบอยจังซี่นะ หมวกคาวบอยเนี่ย ก็ตัดเอาเลย มันใจหาย ถ้าเขายังเฮ็ดได้ เขาก็ยังสิเฮ็ดบ่ได้ ก็วางซี่โดนแล้วเนี่ย ตัดแล้วก็ซื้อสายมาใส่ ก็ถ่ายรูปโพสต์ขายในช้อปปี้ ต้นทุนถืก 20 บาท 30 บาทครับใบหนึ่ง ขายเท่าไหร่บัดนี้ ขาย 200 กว่า <laughs> เออ ตก หมู่เนี่ยตัดเองเบิดเลยครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ สงสัยอันไหน เดี๋ยวผมสิมาเว้ารายละเอียดเรื่องการว่าดาวน์โหลดแพทเทิร์น แพทเทิร์นนี่มันมี บ่แม่นมีแต่หมวกนะครับ มีเสื้อ มีกระโปรง มีกระเป๋า มีแม้แต่ โอ้ หลายๆ อย่างเลยครับ แพทเทิร์นก็ แพทเทิร์นก็คือแบบนั่นแหละครับ แบบที่เป็น ที่เขาขาย บ่แม่นขายเด้ครับ เขาให้ฟรี เขาก็โหลดมา โหลดมาแล้วก็เอาไปปริ้น ปริ้นออกมาแล้วเขาก็มาหนีบ กรรไกรหนีบนะครับ แล้วก็เอาไปทาบใส่แผ่นหนัง แผ่นผ้าที่เขาสิใส่ตัดนั่นแหละครับ ตัดง่าย ประกอบง่าย แรกๆ อาจจะบ่งามส่ำเขา แต่ว่าเฮ็ดไปจักสามสี่ใบ เอาละ เดี๋ยวเบิ่งบ่ออกว่าของเขาหรือของเฮา อีหลีครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ